รายการที่303วิ่ง200 เมตรหญิงรอบแรกช่วงที่1
ทับทิม
จ๋า
ทับทิม
เข้ารอบ
ทับทิมพร
ติ๊ก ติ๊ก
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1 ครับอัมพาพรสมเกื้อ
เข้าสี่ สี่
มหาวิทยาลัยมหิดล
คือต่อ ช่องสี่ช่องสี่คุณแจ็คสี่ ช่องสาม ประมวลผลครับ
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่33วิ่ง200 เมตรหญิง รอบแรกช่วงที่2
2 6 7 8อ๋อแสดงว่ามันถอดตะเกียบเลยนะเนี่ย ถอดตะเกียบเลย
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ลอยลอย
ลูกไหนคะ
รูหกรูหก
ตลาดตุลามาแล้ว
จิบหัว
ไป วิ่งไงเข้ารอบเนี่ย โอ้ไปกดบิ๊กทำไม
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1จินตลาเสียงดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
อันดับสองจินตลาหนึ่ง อากันแตนตุลดาสอง อาภาพรนครสวรรค์สาม เดือดร้อนเข้ารอบแล้วไอ้น้อง
แล้วพี่ทีมเข้า
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ลอยลอย
ลูกไหนคะ
รูหกรูหก
ตลาดตุลามาแล้ว
จิบหัว
ไป วิ่งไงเข้ารอบเนี่ย โอ้ไปกดบิ๊กทำไมโอ้
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1จินตลาเสียงดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
ย อันดับสองจินตลาหนึ่ง อากันแตนตุลดาสอง อาภาพรนครสวรรค์สาม เดือดร้อนเข้ารอบแล้วไอ้น้อง
แล้วพี่ทีมเข้า
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ลอยลอย
ลูกไหนคะ
รูหกรูหก
ตลาดตุลามาแล้ว
จิบหัว
ไป วิ่งไงเข้ารอบเนี่ย โอ้ไปกดบิ๊กทำไม
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1จินตลาเสียงดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
อันดับสองจินตลาหนึ่ง อากันแตนตุลดาสอง อาภาพรนครสวรรค์สาม เดือดร้อนเข้ารอบแล้วไอ้น้อง
แล้วพี่ทีมเข้า
เ
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 305 วิ่ง 200 เมตรชาย รอบแรกช่วงที่ 6
กูเดินไปประมาณครึ่งชั่วโมง ว่าไง มัน warm อยู่มันเพิ่ง warm ฮะ อยู่มอ อยู่ที่มอ ไม่ได้มาไม่ได้ไปสนาม อีกครึ่งชั่วโมงวิ่งจะเสร็จกันยังอะไรนะ ครึ่งชั่วโมงกับพี่ได้ไหมล่ะไม่อยู่ที่มอ
ผู้เข้าเส้นชัยในลำดับที่ 1 สุภชัย ฉิมดี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมา เบื่อไม่อยากคุย เปล่าเบื่อว่ะโทรมาก็เลยโทรมา ว่า แล้วโทรมาก็ไม่รับ ไม่อยากคุยเบื่อ เบื่อเลิกความรัก เลิก ไม่บอก เราว่า เก๋า ทำไม ว่า
รายการต่อไปเป็นรายการที่ 305 วิ่ง 200 เมตรชาย รอบแรกช่วงที่ 7 ช่วงสุดท้าย
ไม่อยู่สนาม อยู่ข้างๆมั้ง อยู่ข้างๆกับเบตองอ่ะ คือเบตองอ่ะ
ค่ะและผ่านไปแล้วนะคะ200 เมตรชายในรอบแรกค่ะ ค่ะจะเป็นทำการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะคะในรายการที่312ในเวลา 16:05 น.
รับรองชายมี3พวกวะ
อะไร
รองชายมี3พวก
เดือดกัน
200
อ่า
เห็นผิดเปล่า
ว่าอาจจะหญิง
หญิงอย่างละ2อ่ะ
ชายสามพวก
ชายสาม
หมายเลข2083 วัชริกาศรีมูล มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น หมายเลข2114 พวงประภา khoonkhai มหาวิทยาลัยรังสิตหมายเลข2124 เจนจิลาพุ่มมาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีหมายเลข2132 แรมจันทร์ประทุม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม หมายเลข2228 มาริกาผาชมพู
นี่ปีรอบนี้ก็5 เมตร
สี่
เออขึ้นมา แล้วท้ายยังมี5 57 58 5 8อ้าวก็สติมอยู่62อ่ะ
เอเชียทำไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ด้วยสถิติ 14 นาที 42.88 วินาที
4 นาที 14เท่าไหร่นะ
ผลการแข่งขันในครั้งนี้ ชนะที่ 3 เหรียญทองแดงได้แก่ ปฏิการเพชรศรีชา มหาวิทยาลัยสยาม สถิติ 15 นาที 35.26 วินาที
เท่าไหร่นะ
5 3เอ้ยตรงไว้ให้
เหรียญเงินได้แก่ อุ้มยศกิจอุดม มหาวิทยาลัยสยาม สถิติ 15 นาที 14.31 วินาที และเหรียญทอง สัญชัยนามเหตุ สถาบันการพละศึกษา สถิติ 14 นาที 56.50 วินาทีค่ะ
กูต้องเก็บนายได้นะเว้ยดี
39
ได้รอบนี้ได้
ทำสมาธินะ
เดินได้หนักมาก ยืนก่อนดิยืนก่อนดิรีบเดิน37เดินสักทีก่อน
47
เฮ้ย47เลยวะ ได้
ไม่เข้า เหมือนเดิม
ดูส้มไม่ได้ไอ้ดูทับทิมไม่ได้ออกไหม
ต้องการยังไม่ไป ยังไม่เคยไปอีก
จะออกมาแล้วคนรายงานตัวอะไร คนนำนักกีฬาพามาได้ไง สกอร์ 464
1จินลดาหานแก้วมหาวิทยาลัยรังสิต ช่องวิ่งที่2หมายเลข 2223ดัชนีราชตาชู
แรกๆก็ ใช่แต่
สถาบันการพละศึกษา
ไม่สูงมากครับ
ช่องวิ่งที่3หมายเลข2174กมลชนกสอนปลอดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ช่องวิ่งที่4หมายเลข2161จินตราเสียงดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ ช่องวิ่งที่5หมายเลข2211กัญญาหาทองมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ช่องวิ่งที่6หมายเลข2026กมลรัตน์ผลทาเลิศมหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่องวิ่งที่7หมายเลข2013ทัพทิมพรพดุงเวียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และช่องวิ่งที่8หมายเลข2144ทองแท้ดวงตาเสือมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ใช่ผมเห็นแล้ว
<laughs> ห้ามโกรธกันนะ
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวเสียง โอ้ยเฮ้ย โอ้ย
นี่เจนตลาดมัน
สามเลย สามถึงตลาด
เฮ้ยแต่แซงมันชนะเว้ย เริ่ม
เข้าชิงว่ะ
เข้าเส้นชัยค่ะช่องวิ่งที่4จินตราเสียงดี
รองเท้าเดินหลังเนี่ย
มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ค่ะ
รองเท้าผมดิ ในรองเท้าผม
ไม่วิ่งเบาจังวะ
มหาวิทยาลัยมหิดล ช่องวิ่งที่5หมายเลข2162ทัศพรวรรณกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ช่องวิ่งที่6หมายเลข2020วริวรรณเพชรชวี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ช่องวิ่งที่7หมายเลข2072หัตถยา
เสื้อ
มหาวิทยาลัย
นี้เหมือนกัน
ธรรมศาสตร์ช่องวิ่งที่8หมายเลข2031วิชุตาศรีบุญเรือง มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เสียดายแก้วไม่วิ่งไอ้เหี้ย
ใคร
เสียดายแก้วเสียดาย
พอ
หกหนึ่งก่อน
เออ เฮ้ยโดนรวบเลยเว้ย
ยังไงโดนดู นี้
พรมาแรงหน่อย
โอ้ไฟหนังเลยเว้ย
เออดู ไปเลย
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1ทศพรวรรณกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยลงกรณ์
เพราะว่า12 1 2 จะเป็นฝั่งคู่ตลาด
มหิดลช่องวิ่งที่2หมายเลข1152กิติชัยชัยขาวมหาวิทยาลัยบุรพาช่องวิ่งที่3หมายเลข1177วัฒนา ดีวงศ์มหาวิทยาลัย ปทุมธานีช่องวิ่งที่4หมายเลข1008เอกชัยทองจร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยช่องวิ่งที่5หมายเลข1380สุภชัยฉิมดี
ตบมือตบมือ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒช่องวิ่งที่6หมายเลข1053สุรศักดิ์มุตตโร
ตบมือตบมือ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ช่องวิ่งที่7หมายเลข1099กรกิจวิชัยดิษฐ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยช่องวิ่งที่8หมายเลข 1146สันติราชเวียงอินมหาวิทยาลัย
คนชัย
นครพนม
นครพนมเฮ้ยนครพนมเฮ้ยเฮ้ยนครพนมตกเว้ย
ไปไหนได้ดำนะ
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมสุภชัย ไม่แซงสุภชัยแล้วเหรอ ลาเจ็บอยู่นะ
ผู้เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1วัฒนาดีวงศ์มหาวิทยาลัยปทุมธานี
ทำไมสุภชัย วิ่งไม่ออกแล้ว